สวัสดีค่ะ พบกันในครัวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำปลาแซลมอนปลาส้มกันนะคะ ไม่มีปลาตะเพียน ไม่มีปลานิลค่ะ ก็เลยใช้เป็นปลาแซลมอนมาทำเป็นปลาส้มนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ปลาที่ใช้ทำวันนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนนะคะ ที่มีแต่เนื้อค่ะ หรือเพื่อนๆจะซื้อเป็นทั้งตัวมาก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าเรามีเป็นเนื้อเป็นแพ็คแบบนี้ค่ะ นำปลามาล้างให้สะอาดค่ะ แช่ในน้ำเกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะ เก็บไว้ในตู้เย็น1คืนนะคะ เสร็จแล้วก็นำเนื้อปลามาล้างน้ำออกให้สะอาดค่ะ ล้างจนสะอาดเลยนะคะ ตอนแช่น้ำเกลือเราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะจะได้แน่ใจว่าปลาเราไม่เสียค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตามความต้องการนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กค่ะ และก็นี่จะเป็นข้าวสวยนะคะ ข้าวสุกค่ะ นำมาล้างผ่านน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อเม็ดข้าวเราสะอาดค่ะ ล้างผ่านน้ำแล้วพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรส ใส่เครื่องปรุงรสปลากันนะคะ เราก็จะใช้กระเทียมโขลกพอหยาบๆนะคะ กระเทียมจีนกระเทียมไทยหรืออะไรก็ได้นะคะ ประมาณ50กรัมค่ะ แล้วก็เกลือป่น1ช้อนชา น้ำตาลเราก็จะใส่ไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณ1ช้อนชาหรือ2ช้อนชา นี่เราใส่ประมาณ2ช้อนชา แล้วก็ ผงปรุงรสค่ะ ประมาณ2ช้อนชาเล็กๆอย่างนี้นะคะ ช้อนกาแฟนะคะ เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าผสมกันให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราคลุกเคล้าเครื่องปรุงรสกับปลาเข้ากันดีแล้วก็ใส่ข้าวสวยที่เราล้างน้ำพักไว้ลงไปเทใส่แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ คนผสมจนเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำใส่ถุงหรือกล่องพลาสติกก็ได้ค่ะ นี่เราก็จะใส่ในถุงพลาสติกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ในกล่องพลาสติกที่มีฝาปิดอีกทีค่ะ เพื่อจะได้ ไม่ให้มีกลิ่นออกมารบกวนนะคะ นำปลาใส่ในถุงพลาสติกค่ะ แล้วก็ปิดปากถุงมัดปากถุงให้แน่นเลยค่ะ ไม่ให้มีลมเข้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝากล่องพลาสติกอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการ จัดเก็บนะคะ วางไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ2วันนะคะ ก็จะได้ปลาส้มที่มีรสเปรี้ยวไม่มากนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวกำลังดีค่ะ ถ้าต้องการให้มีรสเปรี้ยวเยอะๆนะคะ ก็วางไว้ประมาณ3วันค่ะ ก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะสำหรับวิธีการจัดเก็บเราก็จะวางไว้ในอุณหภูมิห้องที่ไม่ร้อนมากนะคะ ก็อุณหภูมิห้องปกติเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำปลาส้มที่เราทำวันนี้ออกมาทอดกันค่ะ